สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิปนี้ เราอยู่ที่ริมแม่น้ำนครนายกค่ะ วันนี้พาชมที่ดินติดแม่น้ำนครนายก และใกล้ถนนเส้นหลักศรีนาวาเขื่อนขุนด่านค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ 8 ไร่ 3 งาน 96 ตารางวาค่ะ ขาดไปแค่ 4 ตารางวานะคะ ก็ครบ 9 ไร่ ราคาขายไร่ละ 3,500,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเจ้าของนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จค่ะ ตั้งอยู่ในทำเลดีมากๆค่ะ รัศมี 3 กิโลเมตรนะคะ คือเมืองนครนายกค่ะ ทั้งแมคโครโลตัสสถานที่ราชการโรงพยาบาลต่างๆนะคะ แปลงนี้ เหมาะทำรีสอร์ททำโรงแรมทำกิจการร้านค้าต่างๆ ติดแม่น้ำกว้างถึง 100 เมตรเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านที่ติดแม่น้ำ ฝั่งโน้นก่อนนะคะ และในพื้นที่เนี่ย ก็สูงด้วยนะคะ นี่คือแม่น้ำนะคะและ นี่ก็คือที่ดินค่ะ จะเห็นว่าสูงกว่าแม่น้ำเยอะมากๆค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ยังมีก้อนหินนะคะ เป็นแนวเขตกันตลิ่งพังไว้นะคะ ตามตลอดแนวเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านเขตที่ติด ติดฝั่งนู้นก่อนนะคะ ในพื้นที่ต้นไม้ใหญ่เยอะมากๆเลยนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ อย่างนี้ก็จะใกล้กับ สี่แยก ศรีนาวานะคะ ในพื้นที่ต้นไม้หายาก เยอะมากๆค่ะ มีทั้ง ชลพฤกษ์พยูงบัวสวรรค์นะคะ เพชรภูเก็ตลีลาวดีค่ะ มีจันผา มีลำดวนแดงนะคะ แล้วก็มีมะยงชิด มีมะขามยักษ์ นี่ก็คือพื้นที่นะคะ ถนนด้านหน้าที่เห็นก็คือถนนศรีนาวาเขื่อนขุนด่าน มุ่งหน้าไปเขื่อนขุนด่านนะคะ ด้านนี้ก็มาจากแยกศรีนาวานะคะ เพียง300 เมตรเองค่ะ อยู่ในโซนเมืองค่ะ ทำเลดี8 ไร่ 3 งาน 96 ตารางวานะคะ ที่ดินของเราก็แนวนี้เลยนะคะ ตรงต้นกอไผ่นี่นะคะ ยาวไป 100 เมตรเลยค่ะ ที่ดินสวยค่ะ พัฒนาแล้วนะคะ ที่ดินไม่ต้องถมค่ะ ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยค่ะ เข้าออกสะดวกนะคะ ได้ติดถนนสาธารณะ2ด้านเลยค่ะ ถนนหน้าแปลงที่ดินก็กว้าง 6 เมตรนะคะ นี่ก็คือแปลงที่ดินค่ะ โซนนี้ก็เป็นโซนริมแม่น้ำนะคะ ร่มรื่นค่ะ โซนนี้นะคะ จะเป็นที่ นักท่องเที่ยวต้องผ่านนะคะ ล่องเรือไหว้พระเก้าวัดนะคะ นี่นะคะ แนวหิน แนวก้อนหินนะคะกันตลิ่งพัน มีตลอดแนวเลยนะคะ มีสิ่งปลูกสร้างด้วยนะคะ เป็นบ้านพักคนงานค่ะ สาธารณูปโภคครบครันค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ นี่แนวเขตของเราตรงรั้วลวดหนามนี้นะคะ จะเห็นว่ามีก้อนหินก้อนใหญ่นะคะ วางตลอดแนวเลยค่ะ8 ไร่ 3 งาน 96 ตารางวานะคะ ราคายกแปลงไร่ละ 3,500,000 บาทค่ะ 31,500,000 บาทนะคะ ยกแปลง เริ่มจากตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ และที่ไม่ต้องพัฒนาแล้วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเบอร์โทร 0910096124 และ 0910139988 นะคะ 2 เบอร์นี้เป็น ID Line ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาชมภาพมุมสูงกันต่อเลยนะคะ
จากภาพมุมสูงนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะของแปลงที่ดินค่ะ 8 ไร่ 3 งาน 96 ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง หันหน้าไปทางทิศเหนือ ติดถนนสาธารณะ 2 ด้าน การเดินทางสะดวก ลงจากถนนเส้นหลัก 3049 ศรีนาวาเขื่อนขุนด่าน ประมาณ 100-150 เมตร จากแยกศรีนาวา 1 กิโลเมตรค่ะ ใกล้กับปั๊มปตท.ศรีนาวา 1 กิโลเมตร เดินทางไปเขื่อนขุนด่านก็ไม่ไกลนะคะ ประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 80 กิโลเมตร สนใจติดต่อสอบถามนะคะ เบอร์โทร 0910096124 และ 0910139988 2 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ถนนที่เห็นก็คือถนนเส้นหลักนะคะ
เรายังมีที่ดินติดแม่น้ำติดลำธารรวมทั้งติดคลองชลประทานนะคะ มีทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ
คลิปนี้ต้องขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ